ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงการงาน การงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้ ให้พยายามทำงานร่วมกับคนที่เป็นผู้หญิง ถ้ามีเจ้านายหรือหัวหน้างานเป็นผู้หญิง ใครก็ตามที่เป็นผู้หญิง ก็ให้พยายามเข้าหาเขาเยอะๆ เพราะคนคนนั้นจะคอยช่วยเหลือส่งเสริม หนุนนำตัวเรา ส่วนคนที่เป็นผู้ชาย ก็ให้พยายามอยู่ใกล้เจ้านายที่เป็นผู้หญิง หรือรับงานจากผู้หญิงเยอะๆ เพราะว่าชาวราศีกุม ทั้งผู้ชายและผู้หญิง มีดวงนาทีอุปถัมภ์ผู้หญิง อายุมากกว่าจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือในด้านการงาน ถามว่าการงานจะไปได้ด้วยดีไหม ถ้าอยู่ใกล้คนที่เป็นผู้หญิงที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรา การงานก็จะก้าวหน้า การงานก็จะไปได้ด้วยดี ทุกอย่างจะโผล่เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิง ไปเข้าหาคนที่เป็นผู้ชาย หรือไปเข้าหาคนที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย ไม่ได้เข้าหาคนที่เป็นหัวหน้าในที่ทำงาน ก็มีเกณฑ์ว่าการทำงานอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง เพราะว่าดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ค่อนข้างขึ้นกับผู้หญิงมากสำหรับเรื่องของการงาน ดวงการเงิน ส่วนในด้านของการเงิน ในเดือนนี้ก็ยังพอมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสำหรับคนที่เกิด เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ยังเก็บเงินได้ดี ยังจัดการเกี่ยวกับการเงินได้ดี เป็นเดือนแห่งการเลี้ยงฉลองด้วยซ้ำ สามารถลดฉลองได้แบบไม่รู้สึกเสียดายเงิน เลี้ยงฉลองแบบเข้าใจได้ใช้ชีวิตมีความสุข สามารถบริหารและจัดการเงินได้ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็ไม่มีอะไรที่เป็นกังวล แค่มีสติในการจับจ่ายแค่นั้นก็พอ ดวงสุขภาพไพ่บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดจนนอนไม่หลับ หรืออาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเครียดจนนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามหาช่วงเวลาพักผ่อนคลาย อาจจะทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่สนใจ เป็นการพักผ่อนตัวเองในช่วงจังหวะหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ในเดือนนี้ไม่มีการเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือการเจ็บป่วยอะไรที่น่ากลัว มีแค่อาการเครียด นอนไม่หลับบ้าง เป็นไมเกรนบ้าง ประกายบ้าง ดวงคนโสด ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุมากกว่าเข้ามาจีบ มีคนอายุมากกว่าเข้ามาหาหว่านแห หว่านเสน่ห์ทำให้เราใจเต้นตุบๆตับๆ อะไรแบบนี้ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังเข้ามาจีบ เข้ามาโปรยเสน่ห์ เข้ามาทำให้รู้สึกดีๆ ด้วยผู้ชายที่อยู่ใกล้ผู้หญิงอายุมากกว่าก็ระวังไปตกหลุมรักคนที่อายุมากกว่า ส่วนผู้หญิงที่อยู่เฉยๆ ก็อาจจะมีผู้ชายรุ่นใหญ่เข้ามาจีบ เข้ามาหา ก็ให้ระวังด้วยสำหรับคนโสดในเดือนนี้ ก็อาจจะเป็นขวัญใจแฟนสาวสำหรับคนโสดในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นขวัญใจแฟนชาวบ้านอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเช็คดูแล้ว เขาไม่ได้มีใคร เขายังโสดอยู่ ถ้าจะเปิดใจ ก็สามารถเริ่มเปิดใจได้เลย เพื่อจะมีคนไปเดทรับเดือนแห่งความรัก คนมีคู่ ความรักของคนที่มีคู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวาเลนไทน์หรือใดๆก็แล้วแต่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ของขวัญใหญ่ๆจากคนรัก คนรักอาจจะซื้อของที่มีราคาให้กับเรา เทคแคร์เราเยอะน้อยเป็นพิเศษในเดือนนี้ เพราะฉะนั้น ความรักคนมีคู่ในเดือนนี้ก็ชิลๆจ่อยๆ มีความสุขกับชีวิตดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งความรักให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนเป็นคนอายุมากกว่า จะเป็นเดือนที่แฟนเทคแคร์เราดีมากจนรู้สึกว่ารักเขามากขึ้นอะไรแบบนั้น รับบทคนคลั่งรักท่านหนึ่งนั่นเอง เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีกุมภ์ที่เน้นในเรื่องของการเงิน ให้ลองไปหาพวกกังหันเรียกทรัพย์ของวัดแซ่กงมิวก็ได้ เอามาพกไว้ติดตัว จะเป็นกำไลหรือสร้อยก็ได้อะไรก็ตาม แต่ให้เป็นกังหันลมเรียกทรัพย์นำมาพกไว้กับตัวหรือในกระเป๋าตังค์จะช่วยเสริมดวงด้านการเงินได้ดีมากๆ ถ้าใครที่ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้คนอื่นที่เกิดในเดือนเดียวกันได้รับฟัง